สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 4 ตุลาคมค่ะ ช่วงเทศกาล Golden Week ของจีน KTA Shares KT China Bond หยุดยาวถึงวันพฤหัส ส่วน KT China เปิดตามปกติ โปรดตรวจสอบปฏิทินก่อนทำรายการนะคะ Supply Chain Disruptions Series EP 2 มุมมองล่าสุดจากบริษัทจัดการ Master Fund วันนี้เป็นของทีมงาน Janus Henderson ผู้บริหารกองทุนหลัก KT Japan ค่ะ Master Fund Manager มองภาวะชะงักงันในห่วงโซ่อุปทาน ปัจจุบันเป็นปัจจัยระยะสั้น สมมติฐานหลักไม่กระทบการจัดพอร์ตค่ะ ผู้จัดการกองทุนยังคงดำเนินกระบวนการ Bottom Up อย่างต่อเนื่อง คือประชุมเชิงลึกกับบรรดาผู้บริหารบริษัท และไม่เห็นความจำเป็นที่จะต้องปรับพอร์ตด้วยเหตุผลนี้ พอร์ตกองทุนหลัก KT Japan กระจายไปยังหลากหลาย sector โดยบริษัทกลุ่มยานยนต์และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์บางแห่ง เผชิญความท้าทายจากปัญหา supply อย่างไรก็ตามค่ะ Fund Manager มองว่าไม่น่ากระทบผลประกอบการอย่างมีนัยสำคัญ ภาพรวมเหตุการณ์นี้จึงมิได้เปลี่ยนแปลงพื้นฐานของบริษัทในพอร์ต แต่อาจกระทบอารมณ์ความรู้สึกของนักลงทุน และเปิดโอกาสให้ Fund Manager ฉวยจังหวะซื้อขายเชิง tactic ได้ในระยะสั้นค่ะ OPEC Plus ประชุมคืนนี้ 2 ทุ่มเวลาไทย ถ้าขยายปริมาณผลิต top up จากเดิมที่จะเพิ่มอยู่แล้วเดือนละ 400,000 บาร์เรลต่อวัน ก็จะช่วยคลายแรงกดดันด้านพลังงานได้พอควรค่ะ การเมืองสหรัฐภายในพรรคเดโมแครตดูเหมือนคลายความร้อนแรงลงบ้าง แม้คุณแนนซี่ เพโลซี ประธานสภาผู้แทน เลื่อนโหวตงบโครงสร้างพื้นฐาน 550,000 ล้านดอลลาร์ อันเป็นส่วนหนึ่งของแพ็กเกจ 1.2 ล้านล้านดอลลาร์ออกไป พร้อมขีดเส้นตายใหม่สิ้นเดือนตุลาคม ตามเสียงเรียกร้องของกลุ่มสังคมนิยม Progressive ที่อยากให้พ่วงโหวตพร้อมกับงบสังคมสิ่งแวดล้อม 3.5 ล้านล้านดอลลาร์ ทั้งนี้เริ่มมีสัญญาณประนีประนอมจากฝ่ายซ้าย โดยวุฒิสมาชิกคุณเบอร์นี แซนเดอร์ส ประธานคณะกรรมาธิการงบประมาณสภาสูง ให้สัมภาษณ์ระบุ 3.5 ล้านล้านควรเป็นค่าต่ำสุด แต่ก็ต้องยอมรับว่าคงต้อง give and take กระแสคาดการณ์ปัจจุบันเดาขนาดสุดท้ายของงบสังคมว่าคงลงตัวแถว 2 ล้านล้านดอลลาร์ค่ะ เรามองการเจรจาภายในเดโมแครตน่าจะนำไปสู่ข้อตกลงในไม่ช้า และต่อไปก็เดินหน้ากระบวนการ Fast Track ขยายหรือยกเว้นเพดานหนี้สหรัฐภายในเส้นตาย 18 ตุลาคม หลีกเลี่ยงการผิดนัดชำระได้โดยไม่เกิดอุบัติเหตุค่ะ นักกลยุทธ์ KTAM นำเสนอบทความ เทคยุโรปจัดโปรแรง คอลัมน์ KTAM Focus พิจารณาทีละปัจจัย ทำไมหุ้นเทคโนโลยียุโรปปรับตัวลงแรงในสัปดาห์ล่าสุด 1. ยิวพันธบัตรกระชากขึ้น ฉุดหุ้นกลุ่มนำปรับฐานแรงกว่าตลาด ดังนั้นหากยิวเริ่มทรงตัว ราคาหุ้นก็น่าจะยืนได้ และกลับเข้าสู่ขาขึ้นต่อไปตามแนวโน้มการเติบโตของกำไรในระยะยาว 2. อุปทานชะงัก ดันต้นทุนพุ่ง ลองตั้งคำถามว่าบริษัทมีอำนาจการตลาดขนาดไหน ขึ้นราคาได้หรือไม่ เพื่อส่งผ่านภาระไปยังผู้ซื้อ นอกจากนี้กำไรขั้นต้นสูงพอไหมที่จะรองรับความแกว่งไกวของต้นทุนผันแปร เผื่อช่องหายใจไว้บริหารจัดการรักษากำไรสุทธิ บริษัทเทคโนโลยียุโรปจำนวนมากทำธุรกิจเฉพาะกลุ่ม สร้างผลกำไรสูง อีกทั้งมุ่งเสนอสินค้าบริการแก่ภาคธุรกิจด้วยกัน จึงน่าจะตอบโจทย์ข้อนี้ได้เป็นส่วนใหญ่ เรามองเรื่องนี้คล้ายช่วงโปรโมชั่น เปิดโอกาสให้ค่อยๆทยอยสะสม KT Eurotech ค่ะ มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นเมื่อวันศุกร์กันบ้างนะคะ SET Index ปิดไปที่ 1,605.17 จุด ลบ 0.03% มูลค่าการซื้อขาย 75,664 ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยย่อตัวลงก่อนดีดขึ้นแล้วปิดเหนือระดับ 1,600 แกร่งกว่าตลาดต่างประเทศ กังวลเพดานหนี้สหรัฐและวิกฤตพลังงานในจีน ดังนั้นปัจจัยต่างประเทศยังกดดัน แต่โมเมนตัมตลาดบ้านเราระยะสั้นมีเพียงปัจจัยลบจากสถานการณ์น้ำท่วมและเริ่มคลายล็อกดาวน์ รวมถึงบาทชะลออ่อนค่าค่ะ ส่วนฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 42,615 ล้านบาท และยูพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 1.03% ค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวันศุกร์ที่ 33 บาท 62 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะ โดยเงินบาทปิดแข็งค่าระหว่างวันเงินบาทเคลื่อนไหวค่อนข้างกว้าง ยังไร้ปัจจัยใหม่ เนื่องจากจีนเริ่มหยุดธุรกรรมซื้อขาย นอกจากนี้ดอลลาร์ปรับตัวอ่อนค่าค่ะ ส่วนในฝั่งของเอเชียนิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดร่วงลงโดยร่วงลงมากกว่า 2% สู่ระดับต่ำสุดในรอบ 1 เดือน และร่วงเป็นวันที่ 5 ติดต่อกัน ตามทิศทางดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นสหรัฐที่ร่วงลงเมื่อคืนวันพฤหัสท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับเพดานหนี้ของสหรัฐ นิกิปิดไปที่ 28,771.07 จุด ลบ 2.31% ส่วนตลาดหุ้นจีนปิดทำการวันศุกร์เนื่องในวันชาติค่ะ ดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นเมื่อวันศุกร์ด้วยรับแรงหนุนจากการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐที่เป็นไปในเชิงบวก ความคืบหน้าในการต่อสู้กับโควิด -19 และแนวโน้มการผ่านร่างกฎหมายการใช้จ่ายด้านโครงสร้างพื้นฐาน ดาวโจนส์ปิดที่ 34,326.46 จุด บวก 1.43% S&P 500 ปิดที่ 4,357.04 จุด บวก 1.15% และ NASDAQ ปิดที่ 14,566.70 จุด บวก 0.82% ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดลบเมื่อวันศุกร์แต่ระดับต่ำสุดในรอบ 2 เดือน เนื่องจากนักลงทุนกังวลเกี่ยวกับการประกาศเตือนเรื่องผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียน และผลกระทบทางเศรษฐกิจที่เกิดจากภาวะชะงักงานด้านห่วงโซ่อุปทาน รวมทั้งเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้น CAC 40 ปิดที่ 6,517.69 จุด ลบ 0.04% DAX ปิดที่ 15,156.44 จุด ลบ 0.68% และ FTSE 100 ปิดที่ 7,027.07 จุด ลบ 0.84% ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ หลังนักลงทุนปรับตัวรับการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจหลายตัวของสหรัฐ สัญญาน้ำมันดิบเวสตลาดนิวยอร์กปิดบวกเมื่อวันศุกร์ค่ะ บวกเพิ่มขึ้นมา 1.1% ปิดที่ 75 ดอลลาร์ 88 เซนต์ต่อบาร์เรล ขณะที่นักลงทุนยังคงจับตาการประชุมกำหนดนโยบายการผลิตน้ำมันของกลุ่ม OPEC Plus ในวันจันทร์ที่ 4 ตุลาคม และตลาดได้ปรับตัวรับการคาดการณ์ที่ว่ากลุ่ม OPEC Plus จะมีมติเพิ่มกำลังการผลิตน้ำมัน 400,000 บาร์เรลต่อวันสำหรับเดือนพฤศจิกายน ทางฝั่งของเบรนท์เองค่ะ บวกขึ้นมา 1.2% ปิดไปที่ 79 ดอลลาร์ 28 เซนต์ต่อบาร์เรล สัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดปรับตัวขึ้นเมื่อวันศุกร์ค่ะ โดยรับปัจจัยหนุนจากการอ่อนค่าของดอลลาร์ และนักลงทุนเข้าซื้อทองในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย ท่ามกลางความกังวลว่าเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์สมเดือนธันวาคมบวก 0.08% ปิดที่ 1,758 ดอลลาร์ 40 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากในเช้าวันนี้นะคะ และในช่วงนี้เรายังคงต้องทำ Social Distancing แต่ว่าทุกคนก็สามารถทำธุรกรรมลงทุนได้ง่ายๆผ่านแอปพลิเคชัน KTAM Smart Trade แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะ กับดิฉันวรวรรณ ตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ